หนูมีความสุขในโลกใบเล็กของหนูค่ะแม่ หนู หนังสือของหนู ความฝันของหนู หนูเคยพูดถึงความฝันเหล่านั้น เคยอ่านพวกมัน และเคยคิดว่า เราจะฝันได้ ก็ต่อเมื่อหลับเท่านั้น แต่ต่อมาหนูได้เรียนรู้ ความฝันมากมาย ที่ติดตามเราแม้ยามเราตื่น ครั้งแรกที่หนูฝัน ทั้งที่ยังตื่นอยู่ ก็คือตอนที่พบองค์รานา ครั้งแรกที่ใจเต้นรัว องค์รานาช่วยหนูขึ้นมาจากน้ำ หนูไม่ทันได้รู้ตัว ว่าหนูตกลงไปได้ยังไง รู้ตัวอีกทีหนูก็ รู้สึกว่าหัวใจของหนู มันเตลิดเปิดเปิงไปแล้วทั้งหมด สัมผัสของเขา ทำให้หนู รู้สึกเหมือนโบยบิน เขาช่วยชีวิตหนูไว้ หนูถึงอยากเจอเขา ตอบแทนเขา หนูรู้สึกว่าแม้แต่พระเจ้า ยัง ยังอยากให้หนูได้เจอเขาอีก พอได้ยินว่าเขาจะไปวัด หนูก็เร่งปักผ้าให้เขา เพื่อเอาไปให้ เป็นการตอบแทน หนูเร่งปักมันทั้งวัน จนหนูเอาไปให้เขาทัน หนูไม่เคยหวังว่าเขาจะใช้มัน แต่คืนนี้ที่วัง เขาเหน็บมันในกระเป๋าเสื้อของเขา หนูไม่กล้าเข้าไปทักเขาด้วยซ้ำ แต่ แต่เขาเองก็ไม่ได้ทักหนูเช่นกัน เขาให้คนรับใช้ นำเครื่องดื่มมาให้หนู หนูไม่สนอะไรทั้งนั้น ว่ามันจะเป็นสุรา หรือว่าเป็นยาพิษ หนูต้องดื่มเพื่อเขาค่ะแม่ หนูรักเขา
หยุดนะ ใครบอกลูกกันว่าลูกมีสิทธิ์ตกหลุมรักนะฮะกายตรี ผู้หญิงอินเดียไม่มีสิทธิ์ตกหลุมรักอะไรใครทั้งนั้น โชคชะตาของเรา ความฝันของเรา เราไม่มีสิทธิ์ไปบังคับมัน แม้แต่น้ำตายังไม่ใช่ของเราเลย น้ำตาของเราเป็นเพียงแค่น้ำที่ถมมาจากการดูหมิ่นของผู้ชาย บ่อยครั้งก็จากพ่อ บ่อยครั้งก็จากสามี แค่เกิดมาเป็นลูก ของคนที่มีเงินก็ถือว่าเป็นบุญวาสนามากพอแล้ว ทำไมลูกจึงคิดเล่นกับไฟ อยากถูกเผาทั้งเป็นเพราะนรกในใจอย่างนั้นน่ะเหรอ ลูกจะต้องไม่พูดคำนั้นอีกต่อไปนะกายตรี ไม่ว่าจะเป็น ต่อหน้าแม่ ต่อหน้าพ่อหรือว่าแม้แต่พูดคนเดียว ผู้หญิงที่อับโชค ไม่มีวันเป็นราชินีได้ ผู้หญิงที่ไร้ค่า ก็ไม่มีวันเป็นราชินีได้เช่นกัน ลบล้างความฝัน ด้วยคราบน้ำตาของตัวเองซะ ร้องไห้ทั้งคืนไปเลยแต่ว่าในวันพรุ่งนี้ จะต้องตื่นมาแบบไม่ร้องไห้อีก เข้าใจไหม
ลูกเป็นยังไงบ้างตอนนี้ ผมว่าผมควรพูดกับลูกนะ
คุณไม่จำเป็นต้องพูดกับลูกแล้วค่ะ คุณให้อิสระเธอ ซะจนเธอฝันได้ เธอโบยบิน หรือแม้แต่ดื่มสุราก็ยังได้เลย แต่ไม่ใช่เพิ่งเกิดเมื่อวานนะคะ เธอตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของมัน ไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลของความฝัน อิทธิพลของอิสระเสรี ตอนนี้ ถึงเวลาที่สิ่งเหล่านั้นจะต้องสิ้นสุดลง คุณคะ ก่อนที่มันจะสายเกินไป คุณควรให้ลูกแต่งงานซะกับใครที่ไหนก็ได้
คำยันตีผมเองก็เป็นห่วงเรื่องคู่ครอง แต่เราต้องหาคนที่เหมาะสมจริงๆ
ใครที่ไหนยังไงก็ได้ไงคะ ฉันเชื่อว่าคุณเลือกได้ดีอยู่แล้ว
เลิกไร้สาระได้แล้วทำยันตี ไม่ ผมทำไม่ได้หรอก ผมไม่ส่งลูกเราไปอยู่ในมือใครก็ได้ ต้องเลือกให้มันดี มันคือชีวิตทั้งชีวิตของลูกเลยนะ
แล้วลูกคุณคนเดียวหรือยังไง กายตรีก็ลูกของฉันด้วยเหมือนกัน หรือว่าไม่ใช่ล่ะ คุณทำตามใจตัวเองมาตลอดแล้วเป็นยังไง ทุกอย่างควบคุมไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ถ้าคุณยังเลือกมากอยู่อย่างนี้ลูกคงได้อยู่แต่ในบ้านไปตลอดชีวิต
ทำยันตี
คุณเป็นสามีของฉัน และเป็นพ่อของลูกฉันแต่คุณกลับไม่หาคู่ครองให้ลูก คุณเป็นแม่อยู่นี่ สิ่งใดที่ฉันทำสิ่งนั้นคือผลประโยชน์ของลูกไม่ใช่เหรอ หรือว่าคุณจะบอกว่ากายตรีเป็นลูกของคุณแค่คนเดียวและถ้าอย่างนั้นฉันเป็นอะไร
ทำยันตี
ถ้าอย่างนั้นฉันเป็นใครเหรอ ฉันขอใช้สิทธิ์ความเป็นแม่บ้างได้ไหมคะ สัญญาสิ ว่าคุณจะไม่ห้ามฉันให้หาคู่ให้กับลูกเนี่ยเราจะไม่ปฏิเสธใครก็ตามที่เข้ามาหากายตรีสัญญาสิ สัญญากับฉัน
ที่วังกายตรี เธอเธอดื่มสุราค่ะคุณพ่อ พ่อคะ
เฮ้ย
ขวานที่ตกใส่เท้าต่อให้ไม่ตั้งใจมันก็ยังเจ็บ แล้วก็ทิ้งแผลเป็นเอาไว้
ตกลง ผมสัญญากับคุณ ลูกเราจะแต่งงานกับใครก็ตามที่คุณเลือกให้
ชาม
ครับ
ให้เชิญพราหมณ์ มาที่บ้านเราเย็นนี้ที
ทำไมล่ะครับ
แม่อยากให้ผมทำพิธีอะไรเหรอครับ
นั่นสิคะ เราจะทำพิธีอะไรกันเหรอคะ เปล่าหรอก แม่กับพ่อตัดสินใจแล้วว่า จะให้กายตรี ได้แต่งงานออกเรือนไปสักที ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ อาจเป็นพรุ่งนี้ หรือวันนี้เลยก็ยังไหว
คุณพี่ ถึงจะแปลว่าไม่มีใคร มารองมือรองเท้าแต่กลับเป็นคำที่รื่นหู อยากให้มันเกิดขึ้นไวๆจังเลย
แม่ครับ ทุกคนรู้กันหมดว่าคู่มั่นหมายของกายตรีเสียทันทีหลังมั่นกับเธอนะครับ มันจึงยากมาก ที่จะหาคู่ที่เหมาะ ในชุมชนเราให้กับเธอนะครับ คือจะสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้
น้องจะรีบแต่งงานไม่ได้นะครับแม่ ค่อยๆหาคนที่ดีสิครับ
แล้วแบบไหนถึงเรียกว่าคนที่ดีล่ะ ฮะ ในชุมชนของเรามีแต่ผู้ลากมากดีด้วยกันทั้งนั้น จะเอาอะไรอีก จะรอให้องค์รานามาขอเธอแต่งงานเลยไหมล่ะ ฉันแค่จะให้พราหมณ์ มาดูฤกษ์มงคลให้ ดูว่าเวลาตกฟาก ของแต่ละคนเหมาะสมกันแค่ไหนก็แค่นั้นเอง บอกพราหมณ์ได้ว่าไม่ต้องวิตกกังวลเรื่องสินสอด เราจะให้เป็นสองเท่า ของครอบครัวว่าที่เจ้าบ่าวที่เขาขอมา งานมั่นของกายตรี จะต้องเกิดขึ้นภายในปลายสัปดาห์นี้เท่านั้น
ได้ครับแม่
เมื่อใจของเราเป็นขององค์รานา เราจะมอบใจของเรา ให้กับชายอื่นไปได้ยังไง แม่คะ ชายสองคนจะอยู่ในใจ หญิงคนเดียวได้ยังไงกันล่ะคะ?